หอย มองเห็นหอยแล้วกู อาการกูมาเลย กูไม่ได้นอนเพราะมึงนี่แหละเมื่อคืนเนี่ย โพดพอ สวัสดีทุกคน นี่ก็จะเป็น อาหารเย็นของเราใช่ไหม ใช่หรือไม่ ปลาแดก เฮ้ย มาสุบดอกซางเป็นหยัง อืม สุบหน่อยๆเฮ้ย ใช่ แบ่งถ่านสิ
สบายดีพี่น้อง
แบ่งถ่านไปเตาตัวหน่อย
ปึ๊บ
ได้ปลามาซะเกาะ
เอาปลาบะมีมาปลาน้องอ้อนน้ำมาใหายเด้
อืม ปลาน้องออนบ่นี่นะ
สองโต
อาหารเย็นวันนี้ก็คือปลา นั่นเองทุกคน
โอ้ยบินตามหน้าตามตา
อีนกฉันตาม กับกล้วยกับกล้วยกับปลา โอ้ยของหวานกูเลย อีนกนี่ละคุณ อีเนละคุณนี่ หลังจากที่เบิ้ลล่มพี่น้องเอ้ย จูดใบไม้กวนใบไม้ก็โอเคอยู่
ว้าย
ตอนที่ล่มมาตี เจ้าปาดกวาดอีหยังก็บ่ได้
ก็ยังว่าลมเนาะ
อืม
มาสิปัดยังกวดยังได้
ตั้งไว้พี่แหละ อ๋อนี่นะ ไปหาไปไหวนะหาบ่ได้
ตั้งบ่อยู่เลยเอ้ย มันลม
อากาศหนาว
สบายดีป่ะลูก
ชาติเฮ้ยชาติ
ข้าอยู่เด้อ
ๆนี่ไง
ไหน
อืม
กวดออกมาเฮ้ยกวดออกมา
ปวดอยู่ดีบ่
อีจอยคือเมื่อไหร่บ่
นี่อะไรเนาะ
เมื่อเราสิลงมาหน่อยเลย เราสิลงมานอน
ไปลงมานอนนี่ ชาโจ
แล้วแต่มัน
ไปเลย โอ้ย
เจ๊จอย
ไปใส่
ฮะ เออจะลงมา เกี่ยวอะไร
สบายดีพี่น้อง ทำอาหารแลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่คืออาหารเย็นของเรา อาหารแลงที่แสนแซ่บ มันเหี่ยวแล้วบ่นี่นะบ่
มันเหี่ยว
ใส่ตู้เย็นมันสิฟื้นคืนชีพอยู่
มันเหี่ยวได้เฮ้ยข้างในดอกสังอ่อนๆ
มันอ่อนโพดเนาะ
อืม ต้มข้าวเดียวมันยังเปื่อยเบิด
อ่านเอา อ่านเอาไปนะ
อืมกินดับกินวายนี่เนาะดำ
อืม
กินสิบหายไววอดอันนี้มึง <laughs> อืม นี่เฮ้ยเอาแบบที่เป็นหมากมานี่เฮ้ย มันจั่งแซ่บ
ยำหมามันน่ะมันแซ่บเนาะ
อืม
โอ้ย เวลาสิติด
ข้างหม้อคืน
นะให้มันติดตัว
เขาเอาเขียดมาให้ใหม่บ่มื้อนี้
อืมของเต้เขาเอามาเบิดวาน
อืม
เอามาเบิดจนตัวในทาง
อ้าวตัวเก่าตัวใหม่ไปด้วยกัน
ตัวเราตัวใหม่ไปด้วยกันโลด
อืม
ให้ฟังกู
อ้าวกบมันก็เอาเมือเซยติเฮ้ย
อีเยี่ยมมึงเอากบมาคืนกูเดียวนี้
<laughs>
กบกูมึงก็เอาเมื่อเบิดเต็มเต็มถุงยางหนึ่งว่านนี่เอามาคืน
สุดแต่จั่งเฮ็ดจั่งซี้สู
กันว่าแนวนั่นน่ะ
ด้วย
กันว่านั่นน่ะเอามาคืนเดียวนี้โลด
ไม่ทำแล้วกินหมดแล้วเจดำ
หลังจากที่ออกมาจากบ้านโนนหัง หลังจากที่กินมาจากบ้านโนนหัง แล้วก็เลาะกินมาตามทาง
เส้นทาง
ดามมาเบิ่งดูบ่แม่นไหม้บ่นี่ จนสุดเส้นทาง
หามันติด เอาออกบ่ได้ซ้ำ
เอาดำ อืม จบค่ะ
อืมจบ
กูจะได้กินไหมปิ้งปลาวันนี้เนี่ย เหยียบซะเด้อทางหลังน่ะ เต็มตีนซะ
บ่เห็น
อืม ปลามันสิมีโปรตีนซะเด้อ
ตัวนี้นะได้อยู่
อืม อืม ยังบ่ทันสุกพลิกไปพลิกมา
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้มันขาดแล้ว
เดี๋ยวไปไหว้พระก่อน
ปลามันมีโปรตีนบอก
อืม ทางหลังน่ะเหยียบซะ ไม่เอานะกูอาหารมีโปรตีนมึงนี่
อืม
ไข่เน่าอีกแล้วเหรอ
ไก่เน่าในใส
ดมมันละมือก่อนเฮ้ย
โอ๊ย
พิสูจน์
โอ้
อยู่
พี่น้องป้องปาย ปิ้งป่าน้องดำ
เนี่ยไพ่ใหม่เด้อเฮ้ยเอาทางนี้มันลง
คือเป็นสภาพจังสั้น
โอ้ my god
มันบ่ใหม่ก่อนแล้วมันใหม่มือ ปีนลงดู เออปีนลง เออจังซั่นแหละ
พี่มาสั้นพี่
นี่
ไปว่าไม้ก้อนไม้แก๊ส
<coughs> แม่ครัวก็พ่อครัวครับพี่น้อง <coughs> กบใช่ไหมน่ะ
โกบ
อืมอุกอ่างน้ำกบดิพี่น้อง สมเป็นจะสีลูกหละ
โอ้ยกูก็ลูกหลาลูกลอยมันเห็นไหม
สรุปแล้วปลานี่จะได้กินไหมดำ
ไม่ได้กินอาจจะใช่ <laughs> มันไหม้หมดแล้ว
เออ
เป็นยังดำที่บ่ได้กินนะบอก
มันไหม้หมดแล้ว
เป็นยังจะให้มันใหม่นะ โอ้ย
มันติด กะ
เออเด็กมาเด็กมาด่าแทนกันเลย
นี่
สอบตีกลับใด
อร่อยแน่นอนทุกคน บอกเลย บอกเลยว่าแซ่บแน่นอน
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
บอดพันกัน
สรุปเธอเอาขี้มันออกไหมอ่ะ เจ๊ดำ
อืม ยังพอได้เอาขี้มันออกเลยเฮ้ย
เอายังไม่ได้ได้เอาที่มันออก มันจะไหม้แล้วเนี่ยอืม
ใส่ดอกซังมันก็เลยเหลืองพี่น้อง แม่นแล้วใส่ดอกสังมันเลยเหลืองคือกัน
ต้มใส่กันพี่น้อง
แม่น
หยกเดียวเลย แต่เอาเขียดออกก่อน
ว่า ต้นนี้ชุบเลย
ให้มันเย็นมันจะสิใส่ได้ตัวได้ชุกก็ออกมาตีดำ
โอ้โห
หูจักชุกจักใส่อยู่บ่
โอ้สีมือยังครับ
พี่น้อง มื้อนี้แรกก็เป็นมื้อแรกของเฮาสิสิได้กินปิ้งปลาดิบ
มันบดี
<coughs>
อันนี้ก็ไหม้แล้ว อืมตัวปลาไม่มีแล้ว อืม
ตัวได้ไหมมันยังปลาไว้นี่แหละ ตกลงมันไหมมันบ่ไหมเดี๋ยวนี้บ่
มันแช่มันชุกมันชุกมันบุไหม
อันนี้ก็จะเป็นไข่ทุกคน ไข่ไก่ของเรานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นดอกสัง ต้นกระสังน่ะ
ต้นฉาง
ใช่แล้ว
หมากอะไรก็มา
เราโชคดีมากเลยวันเนี้ย เราจะได้กินปิ้งปลาดิบ เป็นครั้งแรก
มันบดดี รับประกันเลยมันไม่ดิบมันไม่ดิบ
รับประกันได้สันใดเฮ้ย
พันเปอร์เซ็นต์
สาธุพันเปอร์เซ็นต์
จึงได้กับโบได้กินปิ้งปลาดิบแน่นอน
คือทุกคน
อันนี้กบนะ
ก็คือแบบว่า ต้มแล้วแล้วเราก็ต้องมาเอาตดมันออกพี่น้อง อืม
ขามันไม่ใส่เหรอ
เอาตดมันออกพี่น้องแล้วก็
พังดูพี่น้องเอ้ยน้องดำหัวน่ะยิ่งตุบยิ่งตุบอยู่
คือสิหากดำ เอาตดมันออกแล้วแล้วก็เอาลงตำใส่กับ พริก แล้วก็เอาดอกสังขึ้นมาใส่ แล้วก็นวดให้คลุกเคล้าเข้ากัน
อ้าวปิ้งปลาจะไหม้แล้ว
เบิ่งตีโตก็ได้ หาบ่มีตาหลังได้
น่ะชุบพอดีงามเลย
จังไดก็
มันสุกแท้นะดำ
จังได
แท้
มันจะมาให้กูกินปลาดิบนี่ได้ <coughs> น้องดำมานอนด้วยกี่คืนแล้ว
คืนที่สี่
สี่คืนแล้วตีดำ
คืนที่สี่คืน
โอ้มึงบ่เปลืองข้าวมึงสี่มื้อแล้วแม่นบ่นี่
<laughs> แม่
อย่าลืมเด้อไปสิมานะ
อะไร
สู้เฮ็ดนานะแล้วเอาข้าวมาไว้อยู่เล้ากู
<laughs>
ชัดเจนนะ
ชัดเจน
เฮ็ดหน้าสู้ บ่
อืม
เฮ็ดหน้าสู้แต่มอยเล่ากู
อืม เคลียร์
จบ
จบนะ
อืม บ่ได้เอาก้างมันออกเลยพี่น้อง เอ้ยก้างว่าซั่นบ่ได้เอากระดูกมันออกเลย ตำใส่กันเลย
ปลากระดูกมันออกมาก็เบิดแล้วความแซ่บพี่น้องเอ้ย
เป็นตาสิเผ็ดแท้หล่อน
บ่เผ็ดเอาเฮ้ย
<coughs> มึงห้ามไอใส่ปลานะดำ
ไม่อาย
ไอเถอะได้แตกปอก แตกปอก
ยิ่งปลูก
อันนี้ก็จะเป็นดอกสังพี่น้อง
กินแบบดับเลยนะดอกสัง เอาแบบว่าบ่มีเลยโลด
กินแบบวายวอดไปเลย แบบคนอื่นบ่สามารถกินนำได้อีก <laughs> กินให้จิบหาย
นางดำกินเธอเดียว
กินเท่าเดียวนะบอกเลย
อันช่องนะเฮ้ยข่มลง กินทีเดียวจบ ไม่ต้องกินล้ำอีก
น่ะดอกซอง
กินลำไม่ได้
ละเงิด
อ่อนๆ
มันเบิด
หลาย
ต้มข้าวเดียวมันเปื่อย
แล้ว
นี่ก็ลงครก แล้วก็ตำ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 หย่องสกันพี่น้องเอ๋ย
แล้วก็เสร็จ
นี่คืออาหารเย็นของเรา อีแม่นะมากมากแซ่บดอกสัง ซุปดอกสัง หรือว่าสิเอิ้นว่าป่นดอกสังหั้นแหละ โอ๊ย หอมนี่รู้สึกมันจะใส่โพดโพแล้วแหละ อืม
โคตรฟู เลิศ
อ้าวพี่น้อง ดอกสังหน่อยกว่ากบบ่บัดนี้ ดอกสังหน่อยกว่าเขียดหรือยังไง
ทอดหน่อยแล้วอ่ะ พอดี ดูไปดูมาอาจจะพอดีนะ
น่ะ
โอ๊ยน้ำลายแตกเด้
โอ้โหปิ้งปลาทำไม
พี่น้องมากินนำกันเด้อ